สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy จะมาวิเคราะห์นะคะเกมของคู่ระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ที่จะเจอกันค่ำคืนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ที่สนาม Indoor Stadium หัวหมากที่ประเทศไทยของเรานี่เองล่ะค่ะ ต้องบอกว่าสนามที่ไทยนี้นะคะเนเธอร์แลนด์ก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะ เอาตัวจริงมาเพียบเลยนะคะ ฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าผลงานของเนเธอร์แลนด์ของ VNL ปี 2023 นี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยแข่ง 8 ครั้งชนะ 2 ครั้งแพ้ไป 6 ครั้งนะคะ แต่แมตช์ที่ฮือฮามากที่สุดเลยของเนเธอร์แลนด์ใน VNL 2023 ในปีนี้นะคะ นั่นก็คือแมตช์ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะโปแลนด์ไปได้ 3-0 เซตเลยนะคะ ย้ำว่า 3-0 เซต คือถ้าใครที่ติดตาม VNL จะรู้ดีว่าโปแลนด์ปีนี้เนี่ยมาดีมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าโปแลนด์เนี่ยชนะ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 มาตลอด แล้วมาแพ้เนเธอร์แลนด์ 3-0 เซตเป็นไปได้นะคะ เรียกว่าหักปากกาเซียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามาชนะอีกครั้งหนึ่งก็คือชนะบัลแกเรียนะคะ ชนะไป 3-0 เซต อันนี้ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่นะคะ แต่ที่ว้าวมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกว้าวมากๆเลยก็คือเขาชนะโปแลนด์ไปได้ 3-0 เซตเนี่ยแหละค่ะ ว้าวมากๆเลย ก็เลยส่งผลทำให้อันดับคะแนนของเนเธอร์แลนด์นะคะ อยู่อันดับที่ 12 ค่ะ ซึ่งไทยเราอยู่อันดับที่ 13 นะคะ บอกเลยว่าห่างกันแค่อันดับเดียวเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกว่าผลงานของเรากับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ แข่ง 8 ครั้งชนะ 2 แพ้ 6 แต่ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามีเซตได้เสียเยอะกว่าเรานะคะ เขาก็เลยอันดับอยู่เหนือกว่าเรา 1 อันดับในตาราง VNL ค่ะ แต่ถ้ามาพูดถึงอันดับโลกนะคะ เราก็ไม่ไกลจากเนเธอร์แลนด์มากนะคะ สำหรับอันดับโลกเนี่ยนะคะ ไทยอยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะคะ อย่างที่เรารู้กันล่าสุด FIVB ถอดรัสเซียออกไปจากตารางแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ไทยเนี่ยขยับมาอยู่อันดับที่ 14 ส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ขยับไปอยู่อันดับที่ 11 ของโลกนะคะ 14 กับ 11 ของโลกเจอกันวันนี้นะคะ ถ้าเราชนะเนเธอร์แลนด์ได้ คะแนนเราจะได้เยอะเหมือนกันนะคะ บอกเลย แต่ถ้าเราแพ้นะคะ ก็ขอให้แพ้ 2-3 ก็แล้วกันนะคะ หรือไม่ทางที่ดีคือให้ชนะไปเลย เราจะได้ไม่ต้องเสียแต้ม แล้วก็ได้แต้มมาเพิ่มด้วยจากเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็คิดว่าโอกาสชนะเนี่ยก็มีอยู่นะคะ เพราะว่าสาวๆไทยของเราเนี่ยก็ฟื้นฟูร่างกายมาอย่างดี ฟิตเปรี๊ยะ 100% แล้วนะคะ นักกีฬาเองก็มั่นใจมากเลยกับแมตช์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดสถิติ 5 ครั้งหลังสุดนะคะ ที่ไทยเจอกับเนเธอร์แลนด์นะคะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยแพ้หมดทั้ง 5 ครั้งเลยนะคะ ครั้งล่าสุดเนี่ยเราแพ้ 0-3 ด้วยนะคะใน Nation League 2021 เนาะแล้วหลังจากนั้นถัดลงไปอีกเราก็แพ้ 0-3 0-3 0-3 อีกนะคะ มีแพ้ 1-3 ก็ปีนู้นเลยค่ะ ปี 2017 เลย แต่อันนั้นนะคะก็เป็นรายการ Montreux Master นะคะ เป็นรายการรับเชิญไปแข่งขันนะคะ ไม่ใช่รายการที่ได้รับการรองรับจาก FIVB เป็นรายการที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ เราได้รับเชิญไปหลายครั้งอยู่ด้วยนะคะ รายการนี้แล้วก็เคยได้ที่ 2 ด้วย ก็ถ้าจะให้วิเคราะห์กันตรงๆแล้วนะคะ ทีมที่ได้เปรียบก็คือทีมเนเธอร์แลนด์ค่ะ ถ้าดูจากสถิติ 5 ครั้งหลังสุดที่เจอกันมา ดูจากอันดับโลก ดูจากผลงานใน VNL ถึงแม้ว่าเราจะชนะและแพ้เท่ากัน แต่เซตได้เสียเขาก็ได้เยอะกว่าเรา แล้วเขาก็ชนะทีมใหญ่อย่างทีมโปแลนด์ด้วยนะคะ เขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าทีมที่ได้เปรียบก็คือทีมเนเธอร์แลนด์ แต่ก็ไม่แน่นอนค่ะวอลเลย์บอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ กับลูกกลมๆเนาะเรามาช่วยกันให้กำลังใจและก็เชียร์สาวไทยไปพร้อมกันดีกว่า คืนนี้นะคะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 สีช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกชมผ่านทางทีวีก็โหลดแอปพลิเคชัน Bugaboo TV มาดูก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไงบ้าง คิดว่าไทยน่าจะชนะหรือว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะกันแน่ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ วิเคราะห์กันเข้ามาได้เลยอย่างสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เม้นอย่างสุภาพด้วยนะคะ ฝากไปด้วยนะ แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ